ส่องประวัติมาดามแป้งนวลพรรณย้อนชมภาพสาวๆ จากอดีตดาวจุฬาสู่นางฟ้าวงการฟุตบอล สวัสดีครับคุณผู้ชมนะครับก็มารับฟังข่าวสารกันนะครับ มาดามแป้งนะครับถือว่าเป็นผู้จัดการหญิงคนแรกนะครับที่พาทีมชาติไทยนะครับคว้าแชมป์ซูซูกิคัพนะครับและประวัติของมาดามแป้งนะครับนวลพรรณล่ำซำเกิดวันที่ ยี่สิบเอ็ด มีนาคม พศ สองพันห้าร้อยเก้า ซึ่งเธอเองนะครับมีหน้าตาจิ้มลิ้มมาตั้งแต่วัยรุ่นเลยทีเดียว ถึงขนาดถูกขนานนามให้เป็นหนึ่งในตำนานคนสวยแห่งรั้วจามจุรีกันเลยนะครับเพราะสมัยที่มาดามแป้งนะครับเรียนที่คณะพาณิชยศาสตร์การบัญชีนะครับรุ่นที่ สี่สิบสี่ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับเธอเป็นดาวมหาวิทยาลัย และเคยได้รับการคัดเลือกเป็นเชียร์ลีดเดอร์ด้วยนะครับแต่ไปซ้อมแค่วันเดียวก็ขอถอนตัวนะครับเพราะทำท่าไม่เก่งและรู้สึกอายหนุ่มๆต่างคณะเข้ามาแซวกันส่วนในวันรับปริญญาบัตรจบการศึกษาก็มีกุหลาบ หนึ่งหมื่น ดอกมาให้ แค่นี้ก็การันตีความฮอตของมาดามแป้งแล้วครับว่าอยู่ระดับไหนนะครับ หลังจากนั้นนะครับมาดามแป้งเนี่ยก็ไปศึกษาต่อปริญญาโทสาขาการจัดการที่มหาวิทยาลัยบอสตันประเทศสหรัฐอเมริกานะครับในปี สองพันห้าร้อยสามสิบสอง นะครับก่อนจะหอบดีกรีนักเรียนนอกนะครับกลับมาที่ประเทศไทยทำให้เธอนะครับกลายเป็นเซเลบสาวที่ถูกจับตาในแวดวงชั้นสูงขึ้นมาเรื่อยๆ ในระหว่างนั้นนะครับเธอก็ได้มีโอกาสนะครับขึ้นปกและสัมภาษณ์นิตยสารอยู่หลายเล่มกันเลยทีเดียวนะครับคุณผู้ชม จากอดีตดาวมหาวิทยาลัยนะครับจนมาถึงปัจจุบันนะครับเธอกลายเป็นนักธุรกิจหญิงชั้นแนวหน้ากันเลยทีเดียว แถมความสวยของมาดามแป้งเนี่ยก็โดดเด้งไม่แพ้นางเอกเลยทีเดียว ทั้งที่นะครับเธอไม่เคยผ่านการศัลยกรรมมาก่อน เชื่อว่าหลายคนนะครับคงอยากรู้เคล็ดลับความหน้าเด็กตลอดกาลของมาดามแป้งอย่างแน่นอนนะครับ ซึ่งเธอนะครับก็เผยแบบไม่กักว่ามีวิธีการดูแลตัวเองนะครับคือการดื่มน้ำเยอะๆนะครับรวมแล้วนะครับ ยี่สิบ แก้วต่อวันกันเลยทีเดียวนะครับเพื่อเพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวพรรณไม่ชอบดื่มน้ำอัดลมไม่ดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ส่วนเรื่องอาหารการกินนะครับเธอเนี่ยไม่ได้เน้นอาหารคลีนนะครับแต่ก็รับประทานผลไม้ทุกมื้อ และก็งดของหวานและที่สำคัญนะครับเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งก็คือการออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ ด้วยการนะครับเดินเร็วบนลู่วิ่งวันละ สี่สิบ นาที เป็นจำนวน ห้า วันต่อสัปดาห์นั่นเอง หรือไม่ก็หาเวลาเข้าฟิตเนสบ้างนะครับ และนี่คือเคล็ดลับความงามของมาดามแป้งนะครับ เอาเป็นว่านะครับจากภาพอดีตปัจจุบันเนี่ยก็เอามาเทียบกันชัดๆเลยนะครับ พูดได้คำเดียวนะครับ กาลเวลาไม่สามารถทำอะไรมาดามแป้งได้เลย หน้ายังเด็กไม่เปลี่ยนแปลงไปจากเดิมมาก แถมยังเป๊ะตั้งแต่สมัยยังสาวแบบนี้ด้วยนะครับ สมฉายานะครับ สวยประหารเป็นสาว สองพัน ปีจริงๆเลยนะครับ